สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยกับดิฉันแนทสิริรัตน์ค่ะ
กับดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ เราสองคนก็มาพร้อมกับ 3 ช่วงของรายการนะคะที่ทำให้คุณได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของผู้หญิงมากขึ้น
ค่ะ อ่า
มาที่ช่วงแรกแน่นอนนะ
แน่นอนเป็นประจำ ค่ะ
เราก็เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล
ใช่แล้ว
้ ว
เรื่องอะไรวันนี้
วันนี้เหรอ
ค่ะ
ก็เป็นเกี่ยวกับความสวยความงามอีกแล้ว วันนี้ก็มี 6 เป้าหมายที่ต้องพิชิตให้ได้เพื่อผิวเพื่อความสวยของเรานั่นเอง
ค่ะ อืม อ๋อเหมือนประมาณว่าจะทำอะไรมันก็ต้องมีเป้าหมายในชีวิตถูกไหมความสวยความงามก็เหมือนกัน
อืม
อยากจะสวยแบบไหน่เราก็ต้องตั้งเป้าไว้ก่อนเอออยากจะอ้วนอยากจะผอมลงเท่าไหร่เออ
ใช ใช่ เออ
อ้วนอ้วนเท่าไหร่อยากจะผอมลงประมาณไหน
แต่อันนี้คือ 6 เป้าหมายที่แบบว่าพิชิตเพื่อให้ได้ความสวยไง
อืม อ่า
อ่ะมาดูกันที่ข้อแรกค่ะ เขาบอกว่าโอนรับความเป็นธรรมชาติอ่ะยังไงนะ
ค่ะ อ่า
โอนรับความเป็นธรรมชาติมาดูกันค่ะ เขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรอ่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรืออะไรก็
อืม อืม
จะมาจากธรรมชาติทั้งนั้น
ใช่
ทั้งทรีทเมนต์เอยทั้งครีมเอยก็มาจากธรรมชาติ
อ่า เราก็ต้องเหมือนประมาณว่าโอนรับมาใช่ไหมเออแล้วโอนจากธนาคารอะไรคะ
โอนรับมา อ่ะกรุงไทยอะค่ะ เอ้ยไม่ใช่บ้า
<laughs> เอ้ยเหรอเปิดบัญชีเลยเอ้ยใช่
<laughs> ไอออมทรัพย์นะ
อ๋อโอเคได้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 
<laughs> อ่ะเข้าเนื้อหาค่ะ เขาบอกว่า
ค่ะ
เนื่องจากเนี่ยเราเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็มีผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเยอะแยะมากมาย
อืม ใช
หรือ่ว่าไม่ก็เป็นครีมที่แบบว่าเราทำเองอะ
อืม
แบบว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถทำด้วยตนเองได้
ค่ะ อืม
อันนี้เราก็แบบว่ารู้ว่าผิวหน้าเราเป็นยังไงแบบไหนก็เลือกใช้ตามสภาพผิวหน้าเราได้
อืม อ๋อ อ๋อก็คือเลือกโอนรับมาแต่สิ่งดีๆ อันไหนเหมาะกับสภาพผิวเราเออแล้วก็เอาแบบนั้นเนาะ
โอ้รับมาแต่สิ่งดีๆ ค่ะ
ค่ะ
มาดูข้อที่2ค่ะ เขาบอกยังใจการซื้อเครื่องสำอางที่ no name ลดราคา
อ๋อ ก็คือว่า
เพราะว่าบางทีเครื่องสำอางที่ลดราคาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยส่วนมากเห็นราคาถูกก็ซื้อ
เออ อ่าใช่
อันนี้ลดก็ซื้ออันโน้นลดก็ซื้อแต่ที่จริงแล้วของที่ลดราคาเนี่ยมันไม่ได้ดีเสมอไป
อ่า คือไม่ได้คิดก่อนเลยว่ามันดีหรือเปล่า อืม ใช่
บางทีซื้อไปใช้ไม่ได้หน้าพัง
เออก็มี อืมส่งผลเสียกันอีก
อันนี้ก็เจอกันเยอะแยะนะใช่
ใช่
มันก็ทำให้หน้าเป็นสิวบ้างละแพ้บ้างละนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก็ต้องเลือกกันนิดนึงนะคะไม่ใช่ของถูกแล้วจะดีเสมอไปก็ต้องเลือกนิดนึงบางทีของดูของแบบ
อ่า ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืมอืม ที่มันมีอย.
เออมีอย.
ดีกว่าไหมเออ
นิดนึงไม่จำเป็นต้องราคาแพงก็ได้ค่ะแต่ก็ดูนิดนึง
ใช่แต่เราเลือกแล้วแบบความปลอดภัยก่อนดีกว่าเนาะ
อืมใช่แล้วอ่ะข้อที่3ค่ะบอกว่าหาเวลาไปพบแพทย์ผิวหนังบ้าง
อืม ค่ะ อ๋อ
อย่างเราเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าอย่างนี้
เป็นสิวอย่างนี้เราก็ต้องไปหาหมอ
เราเป็นสิวบ้างผดผื่นคันบ้างเป็นนิดหน่อยเราก็ควรไปหาหมอแล้วเพราะว่าหน้าเราหรือว่าผิวหนังเราเนี่ยมันสำคัญมากต้องพบเจอผู้คนตลอดเวลาไปใครก็ไปหาเจอใครก็ต้องใบหน้าก่อนแล้วมาก่อน
อืม ถูก สำคัญมากค่ะ อืม ใช่ ผิวเรานี่แบบยังไม่เท่าไหร่เนาะเออจะอยากจะอะไรเดี๋ยวมันก็ทาครีมได้แต่หน้าเนี่ยนะคะเออถ้าเป็นสิวหรือเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยลำบาก
เออ แต่ว่าหน้านี้มันสำคัญมากๆอืมดังนั้นก็แบบว่าเป็นอะไรนิดนึงก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอก่อน
อืมแก้ยากเนาะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าหน้าแบบเป็นรูเป็นแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อเป็นรอยสิวแล้วเป็นรูเป็นห่ลุมเป็นบ่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเลี้ยงปลาเหอะเนาะไม่ต้องไปบอก
<laughs>
เอ้ยไม่ใช่ ก็คือเหมือนประมาณว่าเราก็ต้องแบบว่าหาหมอนั่นแหละไปพบแพทย์
เออต้องไปหาหมอบ้างต้องไปพบแพทย์บ้าง
ใช่แพทย์ผิวหนังเฉพาะทางเนาะอืมจะได้ดูแลกันไป
อืมแล้วก็รวมไปถึงร่างกายนะเราก็ต้องนัดแพทย์มาเพื่อตรวจร่างกายบ้างปีละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
อืมมาดูข้อต่อไปค่ะข้อที่สี่ค่ะลองไปสปากันดูไหมอืม
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าบางที
กำลังเห็นบ่นอยากไปอยู่นี่เธอ
เอออยากไปเพราะว่าบางทีเนี่ยผิวกายกายเราเนี่ยบางทีเราเหนื่อยเราเหนื่อยเราก็ยังอยากพักเลยใช่ไหม
อืมมันล้า อ่า ใช
ผิวหนังผิวหน้าเราเนี่ยบางทีมันก็อยากพักเหมือนกันมันก็อยากไปสปาเหมือนกัน
่ อืม อืม ค่ะ
นวดผ่อนคลายอะไรอย่างนี้ก็สบายตัวกันไปนะ
อืม
แบบว่าเข้าสปาทีนึงก็ออกมาเนี่ยผิวสวยเด้งได้เลยเออ
เออ
ก็เปลี่ยนได้เลย
ก็เหมือนไม่ต้องอะไรมากไปนอนให้เขาแบบว่าปรนนิบัติผิวให้เราแค่นี้
เออนอนหลับสบายนะอย่างทำงานเหนื่อยๆไม่ล้าติดต่อกันเนี่ยไปสปาครั้งหนึ่งก็แบบว่าผ่อนคลายได้เลยอ่ะเออ
เออ อืม เออสบายสบาย
นะมาถึงข้อที่ห้าค่ะ
ค่ะ อ่า
เอาใจใส่ผิวรอบดวงตาให้มากกว่าเดิมอืม
อืมก็คือปกติ
เพราะว่าดวงตาเนี่ยมันเป็นอะไรที่บอบบางผิวกายเนี่ยเราก็ดูแลทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหม
อืม ใช่ เราไม่ค่อยสนใจหรอกนะอย่างแนทไม่สนใจหรอกว่าเออใต้ตาจะดำไหมหรือว่าจะแบบจะบวมอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอาหน้าก่อนอะตาแบบรอบดวงตาอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม แต่ตา ที่จริงตามันสำคัญนะมันสำคัญที่สุดเพราะว่าดวงตาก็เหมือนที่บอกว่าเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ใช่ ค่ะ
ไปไหนก็อ่ะดวงตาเนี่ยเด่นสุดแล้วเอออย่างผิวกายเราเนี่ยบางทีเราก็ดูแลตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าผิวรอบดวงตาเราเนี่ยเราต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่ามันบอบบาง
ใช่ค่ะ อืม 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 ถูก อืม
อะไรที่บอบบางอย่างผู้หญิงบอบบางใช่ไหมเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ take care เป็นพิเศษ
อ่าใช่ใช
ดวงตาก็เหมือนกันก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเช่นกันเนาะดังนั้นก็
่ ค่ะ อืมค่อย อืม
ควรใช้เครื่องสำอางที่ดีๆนิดนึง
อ่า
ก็แบบว่าให้มันอ่อนโยนนิดนึงเออ
เพราะว่าแบบอันตรายนะคะดวงตาถ้าเกิดว่ามีอะไรแบบว่าระคายเคืองเข้าไปเนี่ยอืมมันดูแลรักษายาก
เออ อืม ตาเนี่ยก็สมควรใช้ให้มันแพงกว่าส่วนอื่นหน่อยละกัน
ใช่
<laughs> นิดนึง
คอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ยเลือกหน่อยก็ได้เนาะ
เออ ต้องเลือกหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ
มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
รับประทานวิตามิน A และ E ให้เพิ่มมากขึ้นอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าการรับประทานอาหารให้ได้สารอาหารที่สำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อผิวอย่างวิตามิน
อ่า ค่ะ
A และวิตามิน E นะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะแม้ว่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแล
อืม
ผิวอย่างมีคุณภาพดีแล้วนะคะเครื่องสำอางราคาแพงๆแล้วแต่ว่าผิวเราเนี่ยก็ยังทรุดโทรมได้อีกด้วย
ตาก็เช่นกัน ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลกันนิดนึง
อืม
ก็ทานวิตามิน E วิตามิน A กันบ้างอย่างผักอย่างผลไม้อะไรอย่างนี้ก็มีเยอะแยะ
อ่าแบบ ที่ช่วยในเรื่องของสายตาพวก
จากธรรมชาติไง
ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่
เออ
เขาบอกว่าช่วยในการบำรุงสายตาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
อืม
อืม
ก็เป็นผักเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะก็ดูแลตัวเองกันไปไม่ใช่ว่า
ใช่
จะพึ่งแต่ครีมพึ่งแต่อาหารเสริมพึ่งแต่อุปกรณ์ช่วยอื่นต่างๆนานาเราก็ต้องนึกถึงสิ่งธรรมชาตินี่แหละจากผักผ่ลไม้หรือว่าดื่มน้ำเยอะๆเออ
ไม่มีเวลา อ่า ใช ของใกล้ตัวหาได้ง่ายๆอยู่แล้วนะคะแค่แบบว่าเราพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบห้าหมู่
อืม ใช่ อืม
แล้วก็ดื่มน้ำเป็นประจำ
อันนี้แน่นอน
ออกกำลังกาย
อย่างน้อย6-8แก้วต่อ่วันแต่หน้าร้อนอย่างนี้เขาบอกว่าอย่างน้อยชั่วโมงละ1
ใช ใช่
ลิตรใช่ไหม
ไม่ต้องเสียเงินแบบไปจริงๆไม่จำเป็นว่าต้องสปาโอ้ยขัดผิวทุกอาทิตย์หรืออาทิตย์ละแบบ
อื ม ใช่ผิวอะขัดเองก็ได้นะจริงๆอะเออ
อะไรอย่างนี้ ขัดเองก็ได้เนาะใช้เกลืออะไรอย่างนี้สครับเอาเออเพราะว่า
ใช้เกลือเออเกลือสปาเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะแล้วราคาก็ถูกด้วย
ถ้าแบบผิวเราก็ไม่ต้องอะไรมากมายใช่ไหมยิ่งเป็นคนที่แบบเอออย่างน้อยถึงจะไม่ขาวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีความชุ่มเออก็ได้เปรียบนะ
อืม ผิวเนียนเออ โลชั่นบำรุงไปเยอะๆนะเออ
เออ จริงๆผิวนะคะเป็นแบบสิ่งสำคัญเนาะ
สำคัญมาก
ผิวกายก็แบบผิวหน้าอะไรเงี้ยก็สำคัญเหมือนกันอืม
อืม หน้าบางทีอะเราใช้เครื่องสำอางเยอะๆเราก็ควรพักหน้าบ้างนะ
อืม ใช่อยู่บ้านนะคะอย่าไปแต่งเลยค่ะ
ไม่ใช่แบบว่า ไม่ต้องแต่งบางทีแป้งก็ไม่ทาเลยนะลงครีมไว้อย่างเดียวแล้วก็ให้มันซึม
อืม อืม แต่น้ำเคยบอกว่าเวลาน้ำอยู่บ้านก็คือน้ำก็แต่งหน้าอย่างนี้อยู่ประจำเวลาออกไปซื้อกับข้าวใช่ไหม
เอาเหรอใช่เหรอ อ๋อเออเดินตลาดสดแล้วไปอย่างนี้เลยจ้าใส่สายเดียวเออปรากฏว่าสวย
ว่าแต่ฉันเคยเจอเพื่อนนะแบบว่าเนี่ยลงไปกินข้าวไปข้างล่างเป็นเพื่อนหน่อยตอนนั้นอยู่หอเพื่อนบอกว่าแป๊บนึงนะอาบน้ำแต่งหน้า
คงไม่ใช่ อืม
ทำผม
ปั๊บหนึ่งนี่คือแบบว่า2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงแต่เพื่อที่จะลงไปกินข้าวด้วยกันชวนเพื่อนไปกินข้าวคือแบบนางไม่พักหน้าเลยอะ เออจริงๆเนาะ
คือแบบแต่งตลอด
เออแต่งตลอดเวลาคือแบบทั้งที่แบบอยู่แบบว่าใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแต่งนะคะมันเป็นสิ่งที่แบบเนาะ
อืม นะ
ไม่ค่อยดีเลยอะ
ก็นิดนึงก็ต้องดูแลตัวเองกันไปเออ
เออ ใช่ นี่ก็เป็น6วิธีใช่ไหมคะที่แบบว่า
พิชิตความสวยอืม
ใช่ ให้แบบว่าเราบำรุงผิวอะไรอย่างนี้แบบว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะลองนำ6วิธีที่เราแนะนำเนาะหรือใครอาจจะมีวิธีดีๆอะไรอย่างนี้ก็ต้องทำกันต่อไปเพราะว่าผิวเราเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ค่ะส่วนในช่วงหน้านะคะจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาบอกต่อกันอีกนั้นติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะเราก็มีเคล็ดลับความรู้เรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้ว
อืม อืม เรียกว่าเกร็ดความรู้ดีๆนะ
ใช่แล้วค่ะส่วนใหญ่นะคะช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนเนาะ
อืมมาฝากกันอีกแล้ว อืม
ใครๆก็ต้องหาวิธีคลายร้อนหาสถานที่คลายร้อนก็เป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าที่ที่ฮอตฮิตแล้วก็ที่นิยมกันที่น่าจะไปมากที่สุดเลยก็คือทะเลใช่ไหม่
ใช่ อืม ใช
ทีนี้พอเราไปทะเลเนี่ยนะคะก็จะไปนั่งตากลมโกรกหรือว่าจะเป็น
ตากลม กินอาหารทะเลบ้างเออถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
กินอาหารทะเล อะไรอย่างนี้ อืใช่ไหมแล้ววันนี้ก็เลยมีเรื่องของอาหารมาเหมือนเดิมแต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารทะเลค่ะ
อืม ใช่ ใช
สำหรับ่เพื่อนๆที่อยากจะไปทะเลแล้วแบบเกิดแบบจะไปทานอาหารทะเลหรือว่าจะไปแบบว่าเลือกซื้ออาหารทะเลที่แบบเหมาะกับหน้าร้อน
อืม อืม
แบบหน้าร้อนอย่างเงี้ยควรจะเลือกอาหารทะเลแบบไหนจะดีอืม
ใช่เลือกยังไงเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยกรมอนามัยนะเขาเตือนมาบอกว่าอาหารทะเลไม่สะอาด
ค่ะ อืม ค่ะ
มันอาจจะทำให้ท้องเสียหรือว่าท้องร่วงได้
อื ม
ดังนั้นก็ต้องมีวิธีการเลือกซื้อนิดนึงต้องคำนึงถึงความสดและความสะอาด
ค่ะ อ๋อ
มาดูวิธีการเลือกกันบ้างเขาบอกว่าเลือกซื้อปลานะคะต้องเลือกซื้อเนื้อปลาที่เนื้อแน่น
อ่าฮะ อืม
กดแล้วไม่บุ๋ม
อืม
กดตรงตัวปลาแล้วไม่บุ๋มแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเกล็ดไม่มีรอยหรือแยกแตกออกจากกัน
อ๋อ โอ้โห
แล้วก็แบบว่าต้องเลือกตาที่มันสดๆอ่ะใช่ไหมใสๆเออ
ใสๆใช่ไหม ครบสูตรแม่บ้านนะคะในการเลือกปลา
ครบสูตรแม่บ้านแต่ทำกับข้าวไม่ค่อยจะเป็นเลย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆถูๆไถๆไปเอาเมนูมาหนึ่งเล่มตั้งซื้อวัตถุดิบมาแค่นั้นแล้วก็ทำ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 รับรอง
<laughs> เออ จูๆไทยๆเจียวไข่อย่างเดียว
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้กินให้ได้นะ
มาม่าปลากระป๋อง ฮะ
<laughs> ทำได้แต่กินให้ได้นะ
ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใส่สิ อืม
<laughs> อ่ะ
ค่ะ
มาดูข้อต่อไปค่ะวิธีการเลือกซื้อปูอ่ะเขาบอกว่าตาปูเนี่ยต้องใสแล้วก็ดูที่น้ำหนักด้วยอืมแม่แม่เคยบอกว่าเออซื้อปูเนี่ยต้องซื้อที่พอไปซื้อที่เขาวางขายเลยใช่ไหมเขาเออ
ค่ะ อืม อ่า ใช่เพราะว่า มันจะเนื้อแน่นๆหนักๆใช่ไหม
ใหม่ๆอ่ะที่เขาเพิ่งหามาใหม่ๆอ่ะแล้วเอามาถึงเราก็ทำเลยอยากจะแกงอย่างเงี้ยเราก็ต้องแกงสดๆอย่างนั้นเลยเพราะถ้าเกิดมันตายแล้วมันจะไม่อร่อย
อ่า อืม อื ม
เนื้อมันจะผอมเนื้อมันจะรีบอะไรอย่างงี้
อ๋อ แล้วถ้าสมมุติว่าเราเอามานึ่งหรือเราเอามาทำอะไรที่มันแบบไปกับข้าวอะไรอย่างงี้มันจะ
แต่เคยเห็นที่ใต้เขาทำแบบปูสดๆอย่างนั้นเลยนะปูยังไม่ตายนะ
ไม่มีเนื้อใช่ไหม เออเคยเห็นอะ
สงสารมันนะมันก็แบบ ในเตาอ่ะ
กินในเนี่ยกินเคยกินไหมกินยำมะม่วงปูม้า
อืมอืมอืม
แต่ไม่รู้ตอนแรกคิดว่าเป็นปูที่เขาแบบเหมือนทำผ่านมาสุกแล้วอะจริงๆแล้วเนื้อมันยังใส
อืม ปูสด
เออเนื้อมันยังใสอยู่เลยอะคือเราก็ไม่กล้ากินไงกินไม่เป็นไงกลัวมันเหม็นคาวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าอร่อยนะเออเนื้อมันจะใสๆเนาะ
เออ แต่อร่อยไม่คาวไม่คาว เออเคยกินอยู่ไม่คาวอร่อยด้วย
อืม ใช่
เออ